สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า สมซามาพาแซบมาละค่ะ มากับป๋าบอนค่ะมื้อนี้
ครับสวัสดีครับ
กินเมนูเพื่อสุขภาพเนาะค่ะ ไข่ตุ๋นไข่มดแดง ไข่มดแดงเน้นๆเลยฝีมือป๋าบอลค่ะ
ครับครับ เพิ่มโปรตีน
บำรุงแน่เพิ่นว่าค่ะ
บำรุงน้อง
<laughs> นะคะป๋า
เอาเลยค่ะ
ค่ะ
หนูต้องกินเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อป๋านั่นแหละ <laughs> กินเยอะๆไข่ตุ๋น นุ่มๆเด้งๆเลยค่ะ แตกเปาะๆในปากค่ะ ร้อนค่ะ
ไข่มดแดงต้องรีบกินเพราะว่ามันจะเดี๋ยวมันจะหมดละใช่ละ
ใกล้จะหมดหน้าแล้วใช่ไหมคะ
มันจะแปลงร่างเป็นตัวละ มันจะไม่ได้เป็นไข่แล้ว
นี่มันก็เริ่มเป็นตัวแล้วใช่ไหมคะ พี่น้องว่า สมเว้าสมคุยกับป๋าบอลม่วนๆว่าซั่นเคยเว้ากันแบบนี้ค่ะพี่น้อง ทนแรง
ตับตุ๊บตับเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
ซดไปโดนพริกไทยเผ็ดหน่อยนึงค่ะ
อืม อันนี้กินเผ็ดไม่ก็ได้เลยเนี่ย
ค่ะ
ผิดไปเลยนะครับตัวนี้
ตอมรับรสมันผิดเพี้ยนไปแล้วค่ะพี่น้อง
อืม
กินเผ็ดบ่ค่อยได้ กินเผ็ดกินเผ็ดหลายนี่บ่ได้เลยค่ะ
อืม
กินเผ็ดปกติแต่ก่อนที่ส้มกินเผ็ดน่ะบ่ได้เลย แต่ว่าตอนท้องน้องซีฟอนนั่นกินพริกบ่ได้เลยค่ะพี่น้องเผ็ด กินพริกกินพริกไทยบ่ได้เลย ลม
เริ่มเข้า หน้าร้อนเต็มตัวเลยเนาะ มาระวังของร้อนด้วยนะครับ
อร่อยค่ะ
ปรุงจืดๆไว้ก่อนไง กลัวหนูเผ็ด
ค่ะ
โปรตีนสูงอะตัวนี้เมนูนี้ของดีเลย ให้ FC แนะนำเมนูคนท้องเนาะอะไรที่แบบ ทำอะไรเมนูบางทีเรานึกไม่ออกเนาะ
ไม่ มันต้องอัน แล้วแต่ผู้ท้องก่อนเนาะค่ะเพราะว่า อยากกินหยังจังซี่เนาะค่ะจังสิกินได้ แต่ว่า หลังคลอดจังสิซอยแนะนำเมนูให้เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ก็ให้หลังคลอดก่อนเนาะค่ะ อร่อยค่ะแต่หนูเผ็ดพริกไทย
นะ
เป็นพริกไทยเม็ดค่ะ
กินด้านล่างมัน เพราะด้านบนมันคว่ำไง เดี๋ยวพี่วันเอาทางล่างออก
สมกับปลาบอลมันตั้งใจเฮ็ดให้กินอยู่ค่ะแซ่บ
หมดเลย
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะปลา สดเลยค่ะ
แผ่ท้องแทนเลย
<laughs> ปลาบอลกินเก่งขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง
ไม่เหลือสักเม็ด
อิ่มพอดีค่ะแบบบ่ต้องมีข้าวเนาะค่ะเมนูนี้ไข่มดแดงเน้นๆกับไข่ แซ่บค่ะขอบคุณป๋าบอลเนาะค่ะเมนูนี้ <laughs> เพิ่นคิดขึ้นมาเฮ็ดให้กินเนาะค่ะ แซ่บเดี๋ยวเมนูต่อไปเดี๋ยวป๋าบอลสิคิดหยังให้กินอีกเนาะ จังติดตามกันเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ
ไปละค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจส่งให้คลิปต่อๆไปค่ะส้มซ่ากับป๋าบอลค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ